สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่เกาะสีชังนะครับ และนี่ตอนนี้นะครับทุกคนอยู่ในโครงการตลาดวัฒนธรรมเกาะสีชังครับ ต้องบอกว่านี่คือพิพิธภัณฑ์พระจุฑาทุตราชฐาน
ต้องบอกก่อนว่าก่อนที่จะเป็นพระราชวังเนี่ยค่ะตรงนี้เคยเป็นชุมชนชาวบ้านมาก่อนแล้วเรียกว่าชุมชนท่าน้ำพอรัชกาลที่5เสด็จมาประทับบริเวณนี้ค่ะต่อมาก็มีดำริให้สร้างพระราชวังขึ้นที่นี่ประชาชนก็อพยพไปอยู่ด้านนอก
ครับ อีกด้านนอก
ใช่ค่ะพระองค์ท่านก็มีการพระราชทานทรัพย์ทำสิ่งต่างๆให้ที่อยู่ให้ด้านนอกให้ชาวบ้านไปอยู่
เพื่ออำนวยความสะดวกต่างๆ
ตอนนั้นรัชกาลที่ 5 ท่านก็เสด็จตามพระบิดามานะแล้วก็ท่านก็ได้รู้จักยายเสมรู้จักกับคนที่นี่รัชกาลที่5เนี่ยท่านได้ขึ้นครองราชย์เมื่อปี
ครับ
2411 ใช้เวลาอีก 8 ปี ท่านถึงได้มีโอกาสเสด็จมาประพาสที่เกาะสีชังอีกครั้งหนึ่ง
ซูชิย่างไฟหน้าวัง
ร้านชูชินะคะแน่นอนก็ต้องเป็นชูชิย่างไฟ
ครับ
วัตถุดิบของเกาะสีชังก็จะเอามาเป็นพวกหมึกซาซิมิอะไรอย่างเงี้ยค่ะหมึกเป็นแซลมอนดองค่ะจะเป็นแบบน้ำดองของทางร้านเลยนะคะ
ครับ ซึ่งเราก็ทำสดๆกันอย่างนี้ทุกวัน
ใช่ค่ะทำสดทุกวันค่ะ
เราจะได้ไปเห็น เขาเรียกว่าภูมิปัญญาแล้วก็งานฝีมือนะครับเป็นศิลปินพื้นถิ่นของเกาะสีชังนะครับนั่นก็คือกลุ่มอาชีพผ้าบาติกที่เกาะเนี่ยก็จะไปรู้กันเลยว่าที่แห่งเนี้จะมีกระรอกขาวเยอะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับจนกลายเป็นสัญลักษณ์ต่างๆมากมายในเกาะแห่งนี้นะครับแล้วดั้งเดิมเนี่ยคือกระรอกขาวเขาอยู่โดยธรรมชาติของเขาเข้ามายังไงเหรอครับ
มาจาก รัชกาลที่5ค่ะ
ครับ
ท่านนำมาจากต่างประเทศนะคะแต่ยายก็จำไม่ได้นะประเทศอะไร
อืม ครับครับ และมีร้านหนึ่งครับที่ผมอยากจะแนะนำให้ทุกคนนะครับได้ลองชิมต้องบอกว่าเป็นร้านเด็ดของหาดถ้ำพังเลยนั่นก็คือร้านนานาถ้ำพังครับซึ่งเขาก็คือนำวัตถุดิบจากท้องทะเลของเกาะสีชังนี่แหละมาปรุงทำอาหารทะเลมีเมนูที่น่าสนใจนะที่ต้องบอกว่าหากินที่อื่นเนี่ยจะไม่เด็ดเท่าที่นี่เห็นบอกว่ามีอยู่เมนูหนึ่งที่บอกว่าต้องที่นี่เท่านั้น
ก็คือหมึกผัดน้ำดำก็คือว่าถ้าที่อื่นเรือไปค้างอย่างเงี้ยหมึกเขาจะไม่มีขี้ดำๆออกมาเพราะว่า
น้ำดำนี่คือน้ำของปลาหมึก
ใช่สีดำนี่คือน้ำปลาหมึกมันจะออกรสหวานๆพอเรามาผัดกับปลาหมึกแล้วเราไม่ต้องไปปรุงแต่งอะไรเลยคือเอาไปผัดกับน้ำมันแล้วขี้มันก็จะออกมามันจะหวานตรงเนี้ยค่ะ
นะครับ อ๋อ ตอนนี้ผมกำลังยืนอยู่ที่โรงแรมซัมแวร์ที่ไหนสักที่หนึ่งของเกาะสีชังนะครับ คือประทับใจตั้งแต่รถเราจอดมาถึงข้างหน้า ก็มี รถเราเรียกรถสกายแล็บแล้วครับ
เป็นสกายแล็บครับผม
สีคลาสสิกมากเลยจอดอยู่ข้างหน้านะครับ
อ่า ครับผม ครับ
แล้วก็เห็นชื่อซัมแวร์
ครับ
ซัมแวร์นี่มาจากชื่ออะไรครับผม
คือโลโก้ของเรานะครับผม Somewhere เนี่ยทางผู้บริหารเนี่ย
ครับ
ท่านมีแนวคิดว่าก็จะเป็นเด็กจูงมือแล้วก็จะมีรูปสุนัข
ครับ ครับ
นะครับก็จะเป็นเหมือนกับว่าอยากจะไปที่ไหนสักแห่งหนึ่ง
ครับ
เป็นแบบครอบครัวแล้วก็จูงมือกันมาอยู่ที่ไหนสักแห่งที่เราอยากจะไปก็ได้
ครับ ตอนนี้ผมอยู่บนศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่นะครับ เราจะมองเห็นวิว ซึ่งเราก็จะเห็นทั้งเกาะขามท่าเรือทั้งบนและล่างนะครับ แล้วก็เห็นชุมชนเลย ก่อนที่จะมีศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่นี้เกิดขึ้นทำไมถึงกลายเป็นเจ้าพ่อเขาใหญ่ที่โด่งดังจนถึงทุกวันนี้ครับผม
คือเดิมทีเนี่ยมี คนจีนเชื้อชาติไหหลำเขาจะวิ่งผ่านหน้าเกาะสีชังเนี่ย ถ้าวันไหนมีคลื่นมีลมเขาก็จะทิ้งสมอแต่ถ้าเขามองขึ้นจากเรือเขามองขึ้นมาบริเวณตรงนี้เขาจะเห็นแสงสว่างพุ่งออกไปทุกครั้งที่เขามองขึ้นมาพอเขามองว่าวันนั้นเขาก็ คืออะไร ก็ตรงกับวันที่ 29 กุมภา
ปี
ปีไหนถ้ามี
เก้า
29 กุมภาปีนั้นถือว่าเป็นคล้ายวันเกิดเจ้าพ่อเขาใหญ่
ท่าน ร้านกาแฟที่ผมนั่งอยู่ตรงนี้ชื่อว่า ร้านใบไม้บ้านกาแฟนะครับ คือว่าที่เนี่ยมีส่วนผสมของ
รวงผึ้ง
รวงผึ้งอยู่คือต้องบอกเลยว่าใครแบบขี่มอเตอร์ไซค์รอบเกาะแล้วต้องการความสดชื่นเมนูนี้ตอบโจทย์
ใช่
เห็นไหมครับ ข้างล่างก็คือเป็นตัวของ
มะนาวกับน้ำผึ้ง
มะนาวน้ำผึ้งผสมกัน
น้ำผึ้งจริงนะ
เป็นน้ำผึ้งจริงๆนะครับ แล้วก็เป็นอเมริกาโน่ข้างบนนะครับ
ข้างบน
และตอนนี้นะครับเราต้องบอกว่าผมอยู่ที่หน้าร้าน เย็นตาโฟชื่อว่าเจ๊ม้อยท่าล่างเย็นตาโฟ คืออยู่บริเวณท่าล่างของเกาะสีชังแห่งนี้นะครับ อย่างเจม้อยเนี่ยถ้าเกิดพูดถึงในเกาะสีชังอ่ะใครๆก็จะรู้จักว่าเจม้อยเนี่ยเป็นคนที่ทำอาหารอร่อยๆอยู่ในพื้นที่เป็น10 ปีแล้ว และนี่ก็คือลูกหลานของเจม้อย เอาชื่อเนี่ยมาตั้งเป็นชื่อร้าน แล้วก็นำวัตถุดิบในพื้นที่นะครับใช้ในแง่ของการเป็นส่วนผสมในการที่ทำเย็นตาโฟอร่อยๆ ผมอยู่ที่บ้านอยู่ดีมีความสุข ต้องบอกว่าที่แห่งนี้จะสร้างแรงบันดาลใจให้กับทุกคน และตอนนี้เขากลับมาสร้างสรรค์ชุมชนแห่งนี้ครับ เกาะสีชังเชิญเข้าไปด้านในครับผม
จริงๆเป็นบ้านเดิมเป็นบ้านไม้ที่อายุประมาณสัก30 กว่าปี
ครับ
แล้วมันก็พังแล้วอะคือไม่ได้มีใครอยู่คือพี่สาวพี่ซื้อมาแล้วไม่มีใครอยู่ทีนี้
ครับ โทษ
ก็เลยวันหนึ่งพี่สาวก็อยากจะซ่อมแซมบ้านหลังนี้แล้วก็มอบหมายให้พี่ทำบอกว่าเออช่วยดูให้หน่อยการออกแบบการอะไรคือเราก็ไม่ได้เรียนออกแบบมาหรอกแต่ว่าคือเขาอยากให้เราช่วยทำช่วยดูแลอะไรเงี้ยก็เลยพอดีมีสถาปนิกเป็นเพื่อนคนหนึ่งเขาก็ให้เขาช่วยออกแบบให้ทีนี้ความโจทย์ของเราคือ
ครับ
สถาปนิกถามว่าบ้านนี้จะชอบซ่อมมาทำอะไร พี่สาวบอกว่าเอาไว้เผื่อมีญาติมาอยู่หรือลูกเขามาอะไรเงี้ย ก็เลยทำไปแค่นั้นอะคิดอย่างนั้น เพื่อนก็เลยแนะนำว่าเอ๊ะถ้าเกิดทำแล้วไม่ได้มีใครมาอยู่ถาวรเนี่ยก็ลองเปิดให้นักท่องเที่ยวมาพักดูสิ
ครับ
ตอนนี้คนก็เริ่มรู้จักเกาะสีชัง อันนี้คือเมื่อ 5 ปีที่แล้ว
หลายๆคนเนี่ยก็คือเป็นคนพื้นที่
ค่ะ
นะครับ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้เข้าไปกดติดตามกดไลค์นะครับ
ฝากด้วย
เข้าไปเลย search เลยนะครับว่าเที่ยวทั้งปีที่สีชังนะครับ
ค่ะ